ครับสวัสดียามสายๆนะครับแดดร้อนๆน,น,นะครับพาทุกท่านมาชมแปลงนานะครับเขียวดีแฮะนะครับอ,อ้าวเห็นไหมอ่ะเจอแล้วนะครับชาวบ้านแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> <laughs> วันดีครับพี่ค่ะวันดีค่ะพี่แนะนาตัวหน่อยครับพี่ค่ะฉันประคองสมใจค่ะอยู่ตำบลสมอแขจังหวัดพิษณุโลกค่ะคนโน้นวันดีครับ อ๋อปลุกข้าวไงโหเอ๊ะมีปกติเนี่ยหน้าหนาวอย่างเงี้ยข้าวพี่ไม่มีผลกระทบต่ออากาศหนาวหรือครับก็มีบ้างเล็ก็กน้อยน้อยอะเออแล้วแปลงนี้พี่ทำไมไม่เห็นเหลืองเลยปกติหน้าหนาวเนี่ยข้าวจะเหลืองไม่ใช่หรอพี่ใช่แต่แปลงนี้ไม่ไม่เหลืองนะเพราะโดนอากาศหนาวมากสองสามวันนี้ก็ยังดูไม่เหลืองอืม เพราะว่าแต่ว่าน้ำแห้งไว้หน่อยเหออค่ะ,ะนาพินที่ดอนนั่เนาะเออโอ้ใส่ปุ๋ย,ย,ยอะไรทึงม่งเม็ดดำจังเอา้าอ๋ออ๋อ,อมีปุ๋ยโอโยนิกใส่ด้วยนะครับ,เอ,รบเออแต่เขียวจริงเนาะเขียวบึ้งเลยเนี่ยไปโน่นมือหวานปุ๋ย <laughs> คุยกับพี่คนนี้ดีกว่าพี่ชื่ออะไรอ่ะชื่อประคองสมใจจ้ะเออทำนามาขี่ปีแล้วพี่อ่ะโอ้หลายปีแล้วปีเดียวหลายปีแล้วดูจากหน้าตาก็คงได้หลายเออนะครับแล้วพี่ใส่ปุ๋ยอะไรครับข้าวทำไมไม่มีผลกระทบไอ้ภัยหนาวเลยใส่ปุ๋ยโซเดสามสิบเก้าหกสามสิบไร่จ้อ๋อเห็นละเห็นก็สอบแลวตรงนี้ตั้งนึนใช่ไหมน่ะเออนะครับ เขียวดีไหมพี่เขียวดีใส่อืใส่น้อยใส่ไม่ต้องคนเยอะอืมใส่น้อยว่าปกติเหรอพี่ค่ะใส่น้อยก็ปกติมากเลยปกติว่าใส่กันได้กี่โลพี่แต่ตปกติถ้าเราใช้ปุ๋ยธรรมดามันก็ต้องเป็นยี่สิบกิโลอ่ะแต่นี่เป็นปุ๋ยยูนิคเราก็ใส่แค่สิบสิบสองกิโลก็เยอะแล้วอืมแต่เราก็จะใส่ทีหน่อยเพราะว่ามันน้ำมันแห้งไวอืม เป็นนาดินทรายอืมนาดินทรายนะแต่ข้าพี่ก็สวยนะี่ข้าพี่อายุกี่วันแล้วครับเนี่ยตอนนี้ได้สามจุห้าวันแล้วอ๋อเดือนเดือนเดือนก็กว่าเองใช่โอ้สวยมากเลยพ่าแล <พา S 1> <ร>้วเพิ่งได้น้ําแค่สิบวันเองอ๋อน้ําไม่มีใช่น้ําแห้งนานมากสงสารแทน,นพี่นะโอเคพี่ประทับใจไหมฮะปุ๋ยยูอินิกเนี่ยพี่ใช่ประทับใจข้าพี่ใช้มาก็ผลผลิตก็ดีตลอดอ่ะออืเขียวดี แตกโอดี uh huh. ก็ต้นแข็งดีอ่ะอ uh ือ huh. ถึงปกติพี่ทําโดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูนิคเนี่ยมันไล่ไล่แลยถึงเกณฑ์ไหมปกติที่เมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยยูนิคไม่ได้ใช้ยูนิไลท์ก็ไม่ถึงอะอย่างมากก็จะได้อยู่ประมาณแค่เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าถังอะไรอย่างเงี้ย uh huh. แล้วใส่ปุ๋ยยูนิคนี่ได้ประมาณ ก็ได้แปดสิบเก้าสิบได้เกียนเกียนกว่าโอมันก็แล้วแต่ช่วงเนาะแต่แต่ก็เพิ่งกว่าเก่าดีกว่าเก่าโอเคยังใช้ต่อไปไหมใช้ค่ะเออเพราะว่ามั่นใจใช้ตลอดแล้วพี่แนะนําคนข้างๆบ้านให้ใช้บ้างยังแนะนําเยอะอยู่ค่ะมีคนใช้ไหมมีค่ะใช้เยอะปีนี้จะทําถึงสองพันลูกไหมพี่ทำค่ะกะว่าความเป้าหมายก็กะประมาณนู่นเลยสองพัขอให้พี่ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ให้โอกาสมาถ่ายในแปลงนาสวยๆนะครับวัสดีครับพี่ค่ะวัสดีค่ะ